สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำพวงมาลัยแบบที่สองกันนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยแบบที่สองนี้นะคะ จะมีความยากมากขึ้นกว่าแบบแรกเล็กน้อยค่ะ ในส่วนของการทำอุบะนะคะ อุบะของแบบที่สองเนี่ยจะมีความเป็นดอกมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีความละเอียดมากขึ้นค่ะ ในส่วนของอุปกรณ์เดี๋ยวแม่แอนจะลงไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ใช้ลวดสีขาวนมขดรอบดินสอจนหมดเส้น จะได้เป็นตัวหนอนหนึ่งตัว จากนั้นใช้ลวดสีเดียวกันร้อยเข้าไปด้านในแกนตัวหนอน ทำการใช้ลวดที่ร้อยบิดล็อกให้แน่น ตัดลวดที่เกินออก เราจะได้เป็นวงโดนัทนะคะ จัดแต่งวงโดนัทของเราให้สวยงามให้กลมนะคะ เราจะทำวงโดนัททั้งหมด ยี่สิบห้า ชิ้นค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็คือเอาวงโดนัทของเรานะคะ มาร้อยเข้ากับเส้นลวดสีเดียวกันค่ะ ร้อยจนครบ ยี่สิบห้า วงเลยนะคะเราร้อยครบ ยี่สิบห้า วงแล้วนะคะ แม่แอนจะนำลวดสองด้านนะคะ มาพันบิดเข้าหากันให้แน่นค่ะ เพื่อให้ตัวพวงมาลัยของเรามีลักษณะเป็นวงกลมนะคะ แม่แอนจะใช้สีเขียว พันรอบไฟแช็กนะคะ ทั้งหมด สี่ รอบ ทำการร้อยล็อกกลีบให้แน่นจากนั้นดัดกลีบนะคะ ให้เป็นลักษณะตามคลิปค่ะในส่วนนี้เราจะใช้ทั้งหมด สอง ชิ้นค่ะ ในส่วนของอุบะนะคะ แม่แอนจะใช้ลวดสีขาวนมค่ะ พันรอบดินสอทั้งหมด ห้า รอบนะคะ จากนั้นทำการบิดล็อกกลีบค่ะทำการตัดลวดส่วนเกินออกนะคะ จากนั้นคลายกลีบออกค่ะ ให้เป็นลักษณะวงกลม เราจะได้เป็นลักษณะเหมือนดาวห้าแฉกนะคะ จากนั้นค่ะ ใช้ครีม บีบตรงกลางดอกนะคะ แล้วก็บิดขึ้นค่ะ บิดข้อมือขึ้นเล็กน้อยค่ะ เราก็จะได้ทำทั้งหมดห้ากลีบเลยนะคะ เราจะได้เป็นดอกรักค่ะ จากนั้นเราก็จัดแต่งกลีบให้สวยงามค่ะ ใช้สีเขียวค่ะ ใช้ครีมจับนะคะ บิดหนึ่งรอบค่ะ เราจะทำเป็นจุกดอกรักค่ะ เราจะทำดอกรักทั้งหมด สามสิบ ดอกค่ะ แม่แอนจะใช้ลวดสีฟ้าพันรอบไฟแช็กนะคะ ทั้งหมด สี่ รอบค่ะ ทำการบิดล็อกกลีบให้แน่นนะคะ ส่วนตรงนี้เราจะใช้ทั้งหมด หก ดอกค่ะ เราจะใช้เป็นดอกที่ปลายอุบะนะคะ ทำการบิดบีบโคนเล็กน้อย แล้วก็จัดแต่งกลีบให้อยู่ในลักษณะเป็นดอกตูมค่ะ ใช้สีเขียวค่ะ พันรอบแกนดินสอ สามรอบนะคะ เพื่อใช้ทำเป็นกลีบเลี้ยงของดอกที่ปลายอุบะค่ะ ตัดลวดส่วนที่เกินออกนะคะ นำกลีบเลี้ยงและดอกที่ปลายอุบะมาติดเข้าด้วยกันค่ะ ใช้เข็มเย็บผ้าร้อยด้ายมัดปมให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นนำส่วนของดอกรักมาร้อยต่อกัน เราจะร้อยให้มี สี่ ดอก หนึ่ง เส้น ห้า ดอก สี่ เส้น หก ดอก หนึ่ง เส้น และจบด้วยไข่มุก สาม เม็ดค่ะ นำส่วนของเส้นอุบะนะคะ ด้านที่ไม่มีมุกนะคะ ติดกาวแล้วก็ต่อด้วยดอกปลายอุบะค่ะ อันนี้คืออุบะเส้นที่หนึ่งค่ะ จะมีดอกรักทั้งหมดสี่ดอกค่ะ แม่แอนจะนำอุบะแต่ละเส้นนะคะมามัดรวมกันค่ะ เมื่อเรามัดรวมกันได้ทั้งหกเส้นแล้วนะคะ เราจะใช้ เศษลวดนะคะ ที่เราไม่ได้ใช้แล้วเนาะ ตัดให้มีขนาดประมาณหนึ่งเซนค่ะ เราจะมาร้อย ค่ะ ร้อยขวาไขว้ไปเลยค่ะ แล้วเราก็บิดเพื่อทำการ ล็อก ตัวได้ ที่เราทำแบบนี้เพื่อที่จะได้ให้ง่ายค่ะ ต่อการติดกาวเข้ากับตัว กลีบเลี้ยงที่เราใช้แทนมาลัยซี่ค่ะ เราจะนำอุบะค่ะ มาติดกับตัวกลีบเลี้ยง ใช้ลวดกำมะหยี่สีฟ้าพันรอบปากกาจำนวนห้ารอบเพื่อทำเป็นดอกไม้ค่ะ ของแม่แอนใช้ทั้งหมดเจ็ดดอกค่ะ ตอนแรกแม่แอนทำไว้หกดอก แล้วไม่พอก็ต้องทำเพิ่มมาอีกหนึ่งดอกค่ะ แต่งกลีบให้สวยงาม แล้วก็ติดมุกแทนเกสรค่ะ เราจะใช้ดอกไม้สี่ดอกค่ะ มาติดกาวค่ะ โดยใช้ด้านกลีบชนกับด้านกลีบค่ะ ลองทาบแล้วก็วัดขนาดดูค่ะ จากนั้นก็ ตัดลวดส่วนเกินออกค่ะ เราจะนำพวงอุบะค่ะมา ติดกับตัวพวงมาลัยค่ะ เมื่อกาวเซ็ตตัวดีแล้วนะคะ เราก็จะนำดอกสีฟ้าที่เราติดกันเอาไว้ มา ครอบ ตรงรอยต่อระหว่างพวงมาลัยกับอุบะค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับตัวพวงมาลัยของเรา หลังจากนั้นเราก็นำดอกไม้มาประดับตกแต่งในส่วนของ อ่า ด้านข้างตรงพวงมาลัยค่ะ ขอบคุณที่รับชมจนจบ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะคะ ขอบคุณค่ะ